สวัสดีครับตามใจอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น Hello Zoomer หรือหมาหุ่นยนต์พูดได้นะครับ มาดูกันดีกว่า ภายในก็จะมีเจ้านี่สองอัน คู่มือ แล้วก็วิธีการเล่นข้างต้นนะครับ ใส่ชาร์จแบต เดี๋ยวเรามาลองดูคู่มือกันเลยดีกว่า Let's go for a walk. Speak. Come here. Go to sleep นะฮะ I love you แล้วก็ Let's play shake a paw ใช่ไหมฮะนี่ฮะนี่คือเขาจะบอกชิ้นส่วนแต่ละอย่างของ Zoomer วิธีชาร์จแบตนี่ฮะ วิธีการเปลี่ยนแบตนั่นเอง มี A B แล้วก็ C นะฮะ เราต้องปรับเป็น C เพราะเป็นภาษาอังกฤษ B กับ A จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ตรงนี้เป็นช่องชาร์จแบต ตรงนี้ก็ปรับเปิดปิดนะฮะ มาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ แต่การเล่นกับ Zoomer มีอยู่ 3 แบบนะฮะ คือปล่อยให้มันทำอะไรก็ได้ หรือกดตรงนี้มีอยู่ 3 ปุ่มนะฮะ แล้วก็หรือก็สั่ง command มัน เดี๋ยวผมจะลองปล่อยมันไปก่อนนะ มันก็จะวิ่งไปวิ่งมานะฮะ แล้วก็กดปุ่มนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองทำเป็นคำโอ้ฉี่ฮะ เดี๋ยวจะลองใช้คำสั่งนะฮะ วิธีใช้คำสั่งคือกดหัวมันให้หน้าเป็นรูป question mark เนี่ยฮะ แล้วก็จะลองแกล้งตายกันนะ ใช่ไหม play dead สักพักมันจะแกล้งตายนะ Zoomer shake a paw Shake a paw นะคะมันจะเต้นแล้วก็ร้องเพลงนะคะ Zoomer go to sleep. นี่คือการไปนอนของซูเมอร์นะฮะ นี่จะง่วงนะง่วงมันง่วง สักพักมันก็จะนอนนะ นี่ฮะหลับแล้ว กลด้วยนะฮะ นี่คือการหลับถ้าอยากให้มันตื่นก็กดหัวเหมือนเดิม Zoomer speak นี่ฮะเห่านะฮะ Zoomer go pee เป็นการไปฉี่นะ มันนอนนะ เดี๋ยวเราจะลองให้มันแกล้งตายกันนะ Zoomer play dead เนี่ยตามันจะเป็นกากบาทนะ สำหรับวันนี้ผมกับซูเมอร์ต้องลาไปก่อนนะฮะ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ยังมีคลิปอื่นๆอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ